พัดลมเสียงดังอย่างนี้ อย่าเพิ่งรีบส่งช่างไม่งั้นจะเสียเงินฟรีนะครับแล้วมันเป็นเพราะอะไรเดี๋ยวผมจะพาเพื่อนๆพี่ไปเช็คกันแบบง่ายๆเลยนะครับไปรับชมกันเลยนะครับส่วนการเช็คแบบง่ายๆครับเมื่อเพื่อนๆพี่เปิดพัดลมแล้ว มันดังแก๊ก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 อย่างเงี้ย ให้เอามือจับเนี่ย ตรงที่ล็อกตะแกรงพัดลมก่อนนะครับ เนี่ยผมจับแล้วมันหายครับ ปล่อยแล้วมันดัง แต่ถ้าจับแล้วไม่หายอันนี้จะค่อยไปเช็คข้างในนะครับจากนั้นให้ปิดพัดลมแล้วถอดตะแกรงพัดลมออกมาก่อนนะครับหลังจากที่เราถอดตะแกรงพัดลมออกเราก็ลองเปิดดูก่อนนะครับว่ามันหายดังไหม หลังจากที่ถอดตะแกรงพัดลมออกแล้วอาการเสียงดังหายไปนะครับ จากนั้นให้เพื่อนๆพี่ๆใส่ตะแกรงพัดลมกลับเข้าไปใหม่นะครับเราใส่ไปแล้วก็เปิดดูใหม่ครับ อันนี้ก็หายแล้วนะครับสาเหตุก็คือที่มันดังนะครับบางทีที่เราถอดตะแกรงไปล้างเนี่ยอาจจะใส่ไม่สนิทหรือใส่ไม่ดีก็จะเกิดอาการดังได้นะครับแต่ถ้ามัน ทำดีแล้วแล้วยังมันดังอยู่แสดงว่าในตัวขอบพวกนี้ที่เราใส่ไปเนี่ยมันอาจจะเริ่มมีการ หลวมแล้วครับมีการสึกหรอตามสภาพการใช้งานดูว่ามันมีรอยแตกรอยร้าวไหมถ้ามันมีก็หาตัวนี้ทำการเปลี่ยนหรือหาอะไรผูกไม้ก็ได้ครับแค่นี้อาการเสียงดังก็หายแล้วนะครับไปครับกับการแก้อาการพัดลมเสียงดังก็ แค่นี้เองครับไม่เสียเงินสักบาทนะครับและเพื่อนๆที่จะลืมลองเอาไปเช็คกันแบบนี้ก่อนนะครับครับขอบคุณมากครับที่รับชมครับสวัสดีครับ